ครับสวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมฟอร์ดณพัฒน์ Channel Ford Auto Gallery นะครับวันนี้ผมมารีวิวรถรุ่น XL+ Sport นะครับแต่งอยู่ด้านหลังเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามีการตกแต่งอะไรบ้างครับไปกันเลยนะครับผม เรามาอยู่ในส่วนด้านหน้าตัวรถของ XL+ Sport นะครับที่แปลงโฉมแปลงหน้าเป็น F-150 spider นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับในส่วนของราคาตัวรถก่อนว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับราคาอยู่ที่ 692,000 บาทนะครับเป็นกระบะยกสูงที่ถูกที่สุดนะครับในค่าย Ford เลยนะครับผมเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ มาด้วยพละกำลังเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.2 ลิตรนะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 160 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวสีบ้างครับว่าสีมีอะไรให้ท่านผู้ชมเลือกบ้างนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นเลยนะครับเป็นสีที่โชว์อยู่จะเป็นสีขาวนะครับส่วนสีที่ไม่ได้มาโชว์นะจะเป็นสีดำแล้วก็สีแดงแล้วก็สีบรอนซ์เงินนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหน้าตัวรถครับว่ามีการตกแต่งอะไรบ้างครับผมไปเลย ในส่วนด้านหน้าตัวรถนะครับก็บนฝากระโปรงนะครับก็จะติดตั้งสกู๊ปทรงฟิตนะครับเป็นสี two-tone เลยนะครับเป็นสีขาวตัดกับสีดำด้านนะครับพร้อม ตัวนี้นะครับเป็นโลโก้ม้ามัสแตงสีแดงนะครับเป็นสกู๊ปที่มีขนาดใหญ่นะครับพอๆกับฝากระโปรงเลยนะครับทำให้รถดูมีมิติใหญ่มากยิ่งขึ้นเลยนะครับมาดูในส่วนของตัวชุดกันชนหน้า F-150 ครับว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยครับก็จะเห็นเลยในตัวฟอนต์ตัวหนังสือ FORD Ford นะครับเป็นสีขาวนะครับพื้นสีดำด้านนะครับทำให้รถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของไฟ 3 จุดนะครับเป็นไฟสีเหลืองอำพันนะครับก็ติดตั้งอยู่ในชุดกันชน F-150 spider เลยนะครับ ตัวไฟเราสามารถเลือกได้นะครับเป็นสีขาวก็ได้นะครับเป็น LED นะครับเพิ่มความสว่างในเวลาวิ่งกลางวันด้วยนะครับก็มาดูในส่วนของตัวไฟตัว C เลยครับตัวนี้เป็น C เล็กนะครับก็จะมีความคมนะครับในตัวไฟอยู่แล้วนะครับเป็นไฟ LED นะครับแล้วก็เป็นไฟ daytime ในเวลากลางวันด้วยนะครับ ด้านล่างนะครับเป็นไฟตัดหมอกนะครับเดิมทีนะครับ XL Plus Sport นะครับจะไม่มีไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้ก็ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับหรืออัปเกรดเข้าไปนะครับก็ทำให้รถมีความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นเลยนะครับด้านล่างเลยนะครับก็จะเป็นในชุด ในส่วนของกันชนด้านล่างนะครับ ก็ทำเป็นสี two-tone นะครับ เพื่อให้ตัดกับชุดกันชนหน้า F-150 spider นะครับทำให้รถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวไฟหน้าครับ ไฟหน้านะครับ เดิมเลยนะครับ ก็จะเป็นไฟหน้าแบบ multi reflector นะครับ โคมด้านในจะเป็นสีดำนะครับ ก็ตัวหลอดไฟเดิมจะเป็นฮาโลเจนนะครับ เราได้ทำการอัปเกรดนะครับ เป็นไฟหน้าแบบ Mustang นะครับ ก็จะมีขีดทั้งหมด 3 ขีดนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวด้วยนะครับ แล้วก็ไฟ daytime ด้วยนะครับก็ในส่วนนี้ก็เป็นไฟบาร์นะครับ ก็จะเป็นไฟวิ่งด้วยนะครับ ในส่วนนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ มีสีให้เลือกนะครับ ทั้งหมด 3 สีนะครับ สีน้ำเงิน สีแดง สีเขียวนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะครับที่ติดตั้งในรถคันนี้นะครับ แล้วก็ไฟนะครับ ตรงนี้วงแหวนนะครับ ก็จะเป็นไฟสีขาวด้วยนะครับ ในส่วนของตัว รูปแบบของไฟก็สามารถเลือกได้นะครับ เป็นวงกลมหรือวงรีนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีครอบนะครับ ตัวไฟเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับ ก็เพิ่มความโฉบเฉี่ยวนะครับ ให้กับตัวรถเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนด้านข้างตัวรถครับว่ามีการตกแต่งอะไรบ้าง เรามาอยู่ในส่วนด้านข้างตัวรถนะครับของ XL Plus Sport นะครับ ในส่วนของตัวคิ้วล้อนะครับ คิ้วล้อแบบ 6 นิ้วนะครับ แบบไม่มีหมุดนะครับ ก็มากับชุด F-150 spider เลยครับ ในส่วนแม็กและยางนะครับ ก็จะเป็นยาง Monster นะครับ AT3 นะครับ ซีรีส์ยาง 26570 R16 นะครับ ส่วนแม็กนะครับก็เป็นแม็ก 16 นะครับ เป็นลายยอดฮิตเลยแม็กลายของซุดนะครับผม ตัวนี้ก็จะมีความเขาเรียกว่าออกแนวแบบออฟโรดเลยนะครับ มาดูในส่วนของหลังคารถเลยครับ ก็ติดตั้งเป็นราวหลังคานะครับ ตรงนี้เป็นดำด้านนะครับ มีให้เลือกอีกสีหนึ่งเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ ตรงนี้ติดตั้งเพื่อความสวยงามนะครับ ก็ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับกันสาดประตูก็ติดตั้งด้านหน้าด้วยนะครับ แล้วก็ช่องแคบด้วยนะครับ ฟิล์มนะครับติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียมนะครับ รับประกันทั้งหมด 10 ปีนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ใช้ยาวๆเลย ในส่วนของเบ้ารองมือจับก็ติดตั้งเพิ่มเติมมาด้วยนะครับ กันรอยนะครับ สติกเกอร์นะครับที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ลูกค้าสามารถออกแบบเองได้นะครับ หรือว่าคิดไม่ออกนะครับ ก็เราจะมีลายให้เลือกเยอะมากเลยครับ ประมาณ100ลายเลยนะครับ ส่วนของบันไดข้างนะครับ ตัวนี้ก็เป็นบันไดเดิมที่ติดตั้งจากงานมาเลยนะครับ เป็นบันไดที่มีความแข็งแรงและคงทนนะครับ ยาวตั้งแต่ด้านหน้าจนถึงด้านท้ายรถเลยนะครับครอบฝาถังน้ำมันนะครับ ติดตั้งเพื่อความสวยงามนะครับ แล้วก็กันรอยการกระแทกด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว roll bar นะครับ เป็นแบบแขนยาวนะครับของ Outlander นะครับ ก็จะมีฟังก์ชันตรงนี้นะครับ เพิ่มเติมไว้เพื่อรองรับการติดตั้งตะแกรงหรือ ตัวบรรทุกสัมภาระนะครับ ในอนาคตลูกค้าก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้เช่นเดียวกันนะครับ ด้านท้ายรถครับก็จะเป็นในส่วนของฝาครอบไฟท้ายนะครับ ก็ติดตั้งเพื่อความสวยงามนะครับ แล้วก็กันกระแทกได้ด้วยนะครับฝาท้ายนะครับก็จะติดตั้งเป็นตัวเบ้ารองมือจับนะครับ หรือท้ายดาบนะครับกันรอยการกระแทกนะครับ แล้วก็สติกเกอร์พาดตั้งแต่ด้านข้างมาจนถึงด้านท้ายเลยนะครับ พร้อมสัญลักษณ์ Ranger นะครับ ในส่วนของตัวพื้นปูกระบะนะครับ ติดตั้งเป็นพื้นปูกระบะ liner ของ Ford นะครับการบรรทุกของ Ford บรรทุกได้ 1.3 ตันนะครับ โดยไม่ต้องเสริมแหนบนะครับ แล้วก็ลุยน้ำได้ถึง 80 เซนติเมตรเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของกันชนท้ายนะครับ เดิมทีของตัว XL Plus Sport เรามีกันชนท้ายเดิมนะครับ ติดตั้งมาแต่ว่ายังสวยไม่พอนะครับ ก็เพิ่มเติมในส่วนของตัว กันชนท้ายของ Outlander เข้าไปนะครับ เพื่อให้เข้าชุดกับตัว Roll Bar Outlander นะครับ ตัวนี้เป็นกันชนท้ายเหล็กเลยนะครับ มีห่วงโอเมก้ามาด้วยนะครับ ตัวนี้ไว้ลากจูงนะครับ แล้วก็ไฟสองป้ายนะครับ ในส่วนนี้นะครับเรามาดูในส่วนของในตัวรถครับว่ามีการติดตั้งอะไรบ้างครับ เรามาอยู่ในส่วนของตัวรถ XL Plus Sport นะครับ ก็ในห้องโดยสารก็จะมีความกว้างขวางนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะนะครับ เป็นเบาะผ้านะครับที่ติดตั้งจากโรงงานเลยนะครับพอในส่วนของตัวเกียร์นะครับ เป็นเกียร์ 6 สปีดนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ แล้วก็ในส่วนของ ช่องไว้รองรับการใช้งานนะครับ เป็นช่อง USB นะครับ มีให้ทั้งหมด 2 ช่องนะครับ แล้วก็ช่องชาร์จไฟ 12 โวลต์อีก 1 ช่องนะครับ แล้วในส่วนของหน้าจอนะครับ เป็นหน้าจอแบบ touch screen นะครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอแบบ touch screen 8 นิ้วนะครับ รองรับ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ด้วยนะครับ ส่วนพวงมาลัยนะครับของ Ford นะครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ แล้วก็คันนี้ก็เป็นพวงมาลัย multifunction ด้วยนะครับ จะมีปุ่มควบคุมนะครับ ทางด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ ทางด้านซ้ายควบคุมเกี่ยวกับหน้าจอนะครับ ทางด้านขวาควบคุมเกี่ยวกับเรือนไมล์นะครับ ก็ในส่วนของกุญแจนะครับ ก็จะมีให้หมด 2 ดอกนะครับ กุญแจรีโมท1ดอก กุญแจธรรมดา 1 ดอกนะครับผม ครับผมเราจบจากการรีวิวนะครับในรถรุ่น XL Plus Sport นะครับที่แปลงโฉมแปลงหน้าเป็น F-150 spider นะครับก็หวังว่านะครับท่านผู้ชมนะครับที่ชมในช่อง Ford ณพัฒน์ Channel นะครับจะชอบในการตกแต่งแบบนี้นะครับคันนี้นะครับ ติดตั้งนะครับตกแต่งเป็นแบบสปอร์ตป๊อปโรเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวชุดแต่งจัดเต็มเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ หรือว่าท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจนะครับในรถรุ่น XL Plus Sport นะครับเป็นกระบะยอดฮิตยอดนิยมเลยนะครับก็สามารถติดต่อทางมือถือได้เลยนะครับ 0625369554 นะครับก็สามารถโทรมาปรึกษานะครับในส่วนต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟแนนซ์นะครับหรือว่าในเรื่องโปรโมชั่นนะครับ ก็ในส่วนของตัวเพจ Facebook นะครับก็สามารถเข้าไปกดติดตามได้เลยนะครับฟอร์ดป้ายแดงโปรแรง by NK นะครับในส่วนนั้นก็จะมีในเรื่องของตัวโปรโมชั่นนะครับที่อัปเดตให้ลูกค้าทุกเดือนอยู่แล้วนะครับ วันนี้นะครับผมฟอร์ดณพัฒน์ Channel Ford Auto Gallery สาขาพระประแดงนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงก่อนไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งหน้าต่อไปนะครับผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ